ทำไมเราต้องให้รางวัลชีวิตกับตัวเอง เพราะมันเหมือนกับว่าการมาท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นรางวัลชีวิตแบบหนึ่ง มันมีหลาย ๆ เหตุผลที่คนแต่ละคนจำเป็นต้องให้รางวัลชีวิตกับตัวเอง ซึ่งรางวัลในที่นี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นรางวัลที่ท่องเที่ยวอย่างเดียวนะ หรือไม่จำเป็นต้องเป็นรางวัลที่ซื้อสิ่งของที่เป็นแบรนด์เนมต่างๆ รางวัลเล็กๆน้อยๆตั้งแต่มื้ออาหารส้มตำไก่ย่างก็ถือว่าเป็นรางวัลชีวิตละ มันสำคัญขนาดไหน เหตุผลสำคัญสำคัญมีหลายข้อด้วยกันนะข้อที่หนึ่งการให้รางวัลชีวิตมันเป็นพลังการวิ่งเข้าหาความพึงพอใจอย่างหนึ่งของมนุษย์ พลังแฝดที่ทำให้เราแต่ละคนทำหรือไม่ทำอะไรมันมีแค่สองพลังหนึ่งคือวิ่งเข้าหาความพึงพอใจสองวิ่งหนีความเจ็บปวด แต่ให้รางวัลชีวิตเป็นพลังที่หนึ่งเลย วิ่งเข้าหาสิ่งที่เราพอใจนะอันนี้เป็นเหตุผลที่หนึ่งนะเหตุผลที่สองนะครับกระบวนการของการให้รางวัลชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราจดจ่อไปที่เป้าหมายรางวัล ในขณะที่เมื่อเราจดจ่อเป้าหมายที่รางวัล เราจะมองข้ามอุปสรรคที่เราเจอ เพราะเมื่อสมาธิเราจดจ่อไปที่รางวัล เราจะไม่จดจ่อไปที่อุปสรรคปัญหา มันจึงทำให้เรามีความสนุกนะเหนื่อยเมื่อไหร่คิดถึงรางวัลที่เตรียมไว้ที่รอเราอยู่ เราก็กลับมาฮึดสู้และมีความสนุกในการเดินผ่านอุปสรรคต่างๆได้ ดังนั้นเราจึงไม่ควรให้รางวัลตัวเองโดยไม่ได้ทำอะไรเลยนะการให้รางวัลมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวเรา มันถึงทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงนะแล้วไปสู่จุดของความสามารถในการส่งคุณค่าการสร้างผลงานที่ดีขึ้นดีขึ้น และเหตุผลที่สามกระบวนการจดจ่อการมุ่งหมายเรื่องรางวัล มันทำให้เรามีวินัย เมื่อเราฝึกฝนวินัยไปมาสุดท้ายวินัยมันจะสร้างนิสัย นิสัยใหม่ที่เราได้มาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามาก นิสัยใหม่ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ล้ำค่าของตัวเราแต่มันเกิดได้ง่ายๆด้วยการจดจ่อไปที่รางวัลชีวิตที่เราเล็งไว้ในที่สุดเราจะกลายเป็นคนใหม่นะนี่คือเหตุผลที่สามเหตุผลที่สี่ทุกๆรางวัลชีวิตมันจะให้ประสบการณ์ใหม่เสมอนะอย่างรางวัลท่องเที่ยวรางวัลสิ่งของกระเป๋าเข็มขัดรองเท้าที่เป็นแบรนด์เนมหรือเสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์เนมมันให้ประสบการณ์ใหม่ๆมื้ออาหารอร่อยหรือแม้แต่การไปร่วมพูดคุยเพื่อส่งกำลังใจซึ่งกันและกันหลังจากที่เราทำผลงานได้ดีเนี่ยมันก็เป็นรางวัลชนิดหนึ่งก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ให้เรามีความรู้สึกระดับใหม่เมื่อเรามีความรู้สึกระดับใหม่เนี่ยชีวิตเราจะได้รับการเติมเต็มนะเมื่อได้รับการเติมเต็มเราจะเติบโตทั้งความคิดความอ่านทางด้านวุฒิภาวะเติบโตทั้งเชิงอารมณ์ความรู้สึกดังนั้นประเด็นสำคัญที่อยากจะแบ่งปันก็คือเราจำเป็นต้องให้รางวัลชีวิตตัวเราในทุกๆระดับของความก้าวหน้า ของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแม้มันจะเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆแต่ก็ควรให้รางวัลไม่ใช่รอรางวัลใหญ่ทีเดียวแล้วค่อยให้เราอาจไม่มีพลังยืนหยัดที่เพียงพอในการเปลี่ยนชีวิตไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จนะครับรางวัลชีวิตของแต่ละคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเท่ากันไม่จำเป็นต้องวัดกันที่มูลค่าว่ามูลค่าต้องหลักหมื่นหลักหลายหมื่นหลักแสนหลักล้านแต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่าคุณค่าทางอารมณ์ความรู้สึกที่เราต้องรู้จักรู้สึกพอใจในระดับรางวัลที่เราได้รับอยู่ในจุดที่เราเป็นอยู่จากนั้นเอาจุดรางวัลที่เราได้รับอยู่ณวันนี้เนี่ยส่งพลังสร้างความมั่นใจให้เราก้าวสู่ความสำเร็จที่สูงขึ้นแล้วก็ต่อยอดให้รางวัลตัวเองในระดับที่คู่ควรมากขึ้นมากขึ้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยทุกคนก็จะสามารถไต่เต้าจากจุดบันไดขั้นที่หนึ่งไปสู่ขั้นที่ห้าและบันไดขั้นสูงสุดได้สำหรับใครก็ตามที่กำลังต่อสู้ดิ้นรนกับการบรรลุเป้าหมายหรือการทำงานเพื่อส่งมอบงานให้กับหัวหน้างานให้กับองค์กรต่างๆขอให้มีความเชื่อมั่นว่าถ้าเรายืนหยัดยังคงมุ่งมั่นทั้งเป้าหมายและมองถึงวินาทีที่เราจะให้รางวัลชีวิตกับตัวเองเนี่ยเราจะสามารถยืนหยัดเรียนรู้จนมีรอบหมุนของการส่งมอบคุณค่าที่มากพอพร้อมกับการส่งมอบที่เราใส่ความสุขความสนุกเข้าไปด้วยเมื่อเรามีทั้งการลงมือทำที่มีความรู้สึกสนุกและมีความสุขเนี่ยเราจะทำสิ่งนั้นได้ดีขึ้นทุกๆวันแล้วในที่สุดเราก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้